โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขานัวกันหนักมาก ผมเจอคนละ
มีมีลูกเด็กข้างใน
ร้อยห้าแปดล้ม
เฟิร์ส
เฮ้ย ตึงจ้ะคมอ่ะ
อ่าข้างบนฟิวล้มครับ น่าจะลงไปหลังเนี่ยครับ
อืมเสียงอยู่แถวๆนั้นเมื่อกี้
ร้อยสามสองล้ม
เกิน
หลังนี้มีหลังนี้มีเมื่อกี้เห็นแบบ
อัคลิป
อากาลิส
ร้อยสิบเจ็ด
หมดครับ
นั่นแหละ ไม่เนียน
คนเดียวหมดตี้ว่ะ
ไม่เนียน
<coughs> เหมาหมดตี้เลยว่ะคนเดียว
เกิน
ฝั่งนู้นก็มาเพิ่มอีกตี้แล้ว
ร้อยห้าแปดเวท เจ็ดเก้าทางซ้าย
ที่ผ่านต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
คนอื่น
ร้อยห้า
พอดีวินล้ม
ดันได้ไหม
เติม เติมแล้วเฮีย ไป
ทำไมไม่สไลด์ไป
หกสองก่อแตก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 
หลังกำแพง
น้องอีกหนึ่ง
จอดไปดิ
ตัวสุดท้ายอยู่ในบ้าน
เติมอยู่เติมอยู่
ทำไมวิ่งออกบ้าน
เอ้ยโดนถีบตายว่ะ
หึ ธนูข้างหลังธนู
บ๊อบ capture ไว้ด้วย capture ไว้ดูด้วย capture ไว้ด้วย
เป็นธนูก็ได้นะ
ละลาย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 
ไม่เป็นไรกระสุนเหลือสามสิบ
แล้วเล่นต่อ
เฟิร์ส
แป๊บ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 
ตรงนี้นอกวง มันต้องเดินเข้ามาแน่นอน ข้างหลังยีแวก
เฮ้ย
รับหลังก่อน อันติผมเก้าเก้ามาแล้ว
เฮ้ยโดนโดนเอ้ยเคเบิลปะ
ตัวนี้ยิงตัวนี้ยิงใช่เคเบิล ไม่เซนดิ ฝั่งนี้หนึ่งสองสาม สามติ
โต คริปโตสองตัวนี่นี่นี่คริปโตอยู่ตรงกล่องนี้เลย นั่นน่ะคริปโตเลยน่ะตัวนั้นน่ะ วัตสันคริปโตวัตสัน
หกสิบสาม
เหมือนซ้ายยังสู้กันอยู่เลยอะ
ซ้ายไม่ค่อยเป็นห่วงกับเราไอ้ตรงเนี้ยเราหน้าห่วงกว่า
ข้างหลังหนึ่งข้างหลังตัวนะ
เฮ้ยมีคนบินมาหาเรา
ตัวนี้ไป น็อก ไล่ไล่น็อก น็อกสองนะ
หลัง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  นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ในนี้ นี่นี่นี่เล่นมึง
มีคนโดนดึบดึบคริปโตนี่คริปโตโดนดึบดึบ
เฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายแจม
โอเคกลับไปเล่นที่เดิม
โอ้โห
เออ ดึงเกาะดึงเกาะสวนเลย
เติมไปแล้ว มันลุกขึ้นไปยัง สวย มาอีกตัว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว แม่งก็ยังมีคนคราฟ
แปดแปด
ดันไหม
แหมยิงยากใช่ไหม
แปดสี่เข้ากรอบเข้าเข้าเรื่อง
ละลายล้ม ละลายล้มละลายล้มตัวที่บอมยิงล้ม
หลังกำแพงนี้หนึ่งตัว เจ็บมาก
ลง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  เอาละรูทของแล้ววิ่ง
โอเคได้กระสุนแล้ว
อยากได้กระสุน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มี
มีเสียงใกล้มาก
ส่วนหนึ่งได้ไหม
โอเคใช่ละ
ไม่ไม่ไม่ อยู่บ้านนี้
ก่อแตกนะ เติมอยู่
อ้าวอยู่ในนั้นเหรอ
เติมครับผมเติมผมเติม
สามสองหนึ่งเติมให้ได้ปึ๊บ
วิ่งมาบ้านนี้ละ
เอาเติมให้เงียบไปแล้ว โอเคเติมกันในนี้ก่อนได้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ทะลุได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ลบเจ็ดสิบด้านซ้ายลบเจ็ดสิบใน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 ลบเจ็ดสิบ ป้อมขอเซลล์สักสองก้อนได้ปะโยนไว้
ได้ได้ได้
ขอรับก่อนแล้ว ต้องแอมว่ะไม่แอมเล่นไม่ได้
ใช่ใช่เอาไปอยู่
เฮ้ยไปยิงทางนู้นดีกว่า
เจ็ดสิบเก้าครับเข้าเนื้อ โอเคมันนั่นละมันครับผม
ส่วนโลกกระสุนโลก
ตรงนี้มีกล่องครับ
มันจะชุบเพื่อนอ่ะมันจะชุบเพื่อนอ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
ตรงเนี้ย
นั้นตามอยู่ตามอยู่
คิดเหมือนกันเลย
ก็แตกครับเร็วกว่านั้น เอ่อบังกะลอก็แตก
เน็ต
โอเคหมดหมดเนี่ยกระสุนมี
โอ้โอ้โอเคถอนคำพูด
ครับ
อืมอิ่มอ่า
ใครกด
not not us
เจอเจอตัวมันอยู่หลังที่ชุบ อ๋อไปมุมนี้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้ไม่ได้
บ้านวงปิดที่โล่งต้องดันนี่ต้องดันเลย
เติมเติมเติม
เร็ววันนั้นเจ็บเร็ววันนั้นเจ็บ เร็ววันนั้นกำลังไปหาทุกคน
มันโดนดึบมีคนโดนดึบ
ทุกคนดันมุมนี้
ไปหนึ่งครับเติมเสร็จละไป
หลังเราเหลือตัวนึงนะ
เลยไปนั้นเลยไปนั้น
มาดูอีกครับ
บายขึ้นข้างบนไม่ได้เหรอ
นี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้
มุมนี้ได้มุมนี้ ใจเย็นๆ
เนี่ยอยู่บนสะพานข้างบนสุด
เอ็งนะผม
รถปีนขึ้นนี้
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ยังอยู่นะเสียง
เขาชุบข้างใน รถมีสลิงปะ
ใช้ไปไหนแจ้งมา
ขอขึ้นท่อขอขึ้นท่อขึ้นท่อท่อ ในท่อนะ
อ่านั่นแหละ
ไป
ไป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 
โอเคเราอยู่อาทีนี้เราอยู่นี่ได้
ยังอยู่นะตรงนี้
อืมเล่นตรงนี้แหละ Final Stand เราเลย
โอเคสวย แปดแปดนาทีครับ ยังมีอันตีปะอยากให้กันหลัง
ต้องใช้ไป
โอเค
แปดแปดครับ เกาะฟ้าเกาะฟ้ากับเกาะม่วงตรงประตูนั้นเลย
ในบ้านนี้ไหม โอเครอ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 ได้
เดี๋ยวนี้เอาพีเคเฝ้าหลังให้
ใต้ตีนทางซ้าย ใต้ตีน
ไป
โอเค
ทางซ้าย
อยู่ฝั่งนั้นเลยเดี๋ยวนี้พีเคเฝ้าหลังให้
โอเคโอเคเฮียเข้าหลังสบายใจแล้ว ตัดเชือกเฟิร์สทิ้งได้ไหมตอนเนี้ย
ขอแวะหน่อย
<laughs> มันตัดได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไร วงปิดที่เราเลย ผมมีอันติพร้อมนะ มีคริปโตด้วย
อุ้ยปังย่าว่ะอุ้ยปังย่าไอ้แค่
พร้อมจะ
อะไรมาปังย่า
ประโยชน์ระเบิดแบบเด้งดึง
อ๋อ
บอมมีระเบิดปะ
ที่ มีไม่มีไม่มีแต่มีอันติแตกกว่าระเบิดอีก
นี่นี่นี่เขาผ่านด้านขวาเราไป
ผมรอวงปิดอีกหน่อยนะเดี๋ยวค่อยอันติ
ได้ได้ได้รออีกหน่อยได้
มีคนชุบ ไม่รู้ใช่ไหม เรารอได้
ปล่อยแม่ง
หลังเราไม่มีใครขึ้นมาอยู่แล้ว
ขึ้นไม่ได้แล้ว
อืมขึ้นก็ตายตอนเนี้ย รอรอ <coughs> ขึ้นขึ้นไปเลย มีเติมให้ตลอด โอเคผมต้องอติแล้ว ฟิว <laughs> ติดแบบบูมเยี่ยๆยังยังยังเยี่ยไม่พอต้องรอ
อยู่นี่อยู่นี่
แป๊บแป๊บติดลื่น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 พื้นมันลื่น เขาก็มีว่ะ ผ่านแล้ว เติม โอ้
โอ้
เขาก็มีโอ้โห